สวัสดีครับผม Phayathon วันนี้เรามาอยู่กันในเกม DayZ Standalone ครับ เป็นเกม Survival อีกเกมหนึ่งที่สนุกไม่แพ้กับ SCUM เลยนะครับ ก็ในเกมนี้ใน EP นี้นะครับ ผมได้ทำการล่อนเร่พเนจรนะครับ หาที่ปักหลักครับ หาที่ตั้งบ้านนะครับ เพื่อฟาร์มเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงครับ ก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
แล้วมันต้องทำไงอ่ะ
มึงถามกูแล้วกูจะไปถามใคร
ใส่ไม่เสร็จได้เหรอ โอ้ยยิงกันรัวๆเลย
เอาหลอกมาใส่ นี่แค่ทำที่เก็บของได้ครับ ออกไปลุยเลย ปั๊บเฉย ไม่มันเน็ตแบบปกติตอนเนี้ย ไอที่ไม่ปกติคือไอเช็ค เนี่ย เกมพี่แหลกที่เซิร์ฟ เฮ้ยนี่ได้แล้ว เฮ้ยเธอเปล่า
อะ
นี่ไง เดี๋ยว ไอ้สัส
ฮะ เชี่ยประตูรถปะเนี่ยพี่ประตูลงรถแล้วเนี่ยพี่
อะไรไง ปามไอ้สัส เฮ้ย เหยียบ
โอ้พี่ว้าปะเนี่ยผม
เหยียบหัวกูเลยมันวาร์ปเมื่อเรามีบ้านอยู่นะครับ
จริง
ก็ผมก็ได้เดินออกไปฟาร์มนะครับ แล้วก็มีเสียงปืนยิงกันสนั่นเลยครับ อันนี้เลยเราก็เลยลงไปแจมหน่อย โอ้มันยิงอยู่ข้างใน
ใน airfield เนี่ยพี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ละ แต่ snipe อยู่หน้าเรา
สนายนอนด้านนอก
อืม
เดี๋ยวสนาย พี่มาเอาอาหารป่ะพี่เอาข้าวไป
อ่ากินไปเมื่อกี้เอง
โอเคนัวว่ะ
อยู่ตรงเต็นท์อะ นู่นโล่งๆเลยปาล์ม กลางทุ่งเลยกลางทุ่งเลย
ใช่
NE NE กลางทุ่งโล่งๆ
ไหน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 
หูสามตัวสามตัว
ดีกลางทุ่ง
เฮียถ้าตายก็พี่ไม่มีปืนเล่นแล้วนะ
อ๋อเห็นละสาม สามตัวระยะ700-800 เมตร
ไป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 
วิ่งเข้าตึกยาวมันชื่อตึกว่าอะไรวะเนี่ย ตึกสังกะสีวิ่งฉีกไปตัวหนึ่ง วิ่งเข้าตึกไปละตัวหนึ่ง
ตามมาตามมาตามมา
ไอ้เหี้ยแล้วมีดหายอีกแล้วพี่อีมีดผมหายอีกแล้วว่ะ
ผมไปเก็บอะไรมานะปาเต็นท์
เราไปยิงกันดีกว่าพี่พี
มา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  พี่นำมาแล้ว
มันเอามีดจ้วงทีเดียวตายเลยนะพี่
อืม
ใช่วะพี่ แรงปะมีดน่าสองที
ขึ้นหลังคาหมู่บ้านอะ
อยู่หลังตึกตึกตึกนี้ ตึกเนี้ยมันอยู่ตึกเนี้ยนะเป็น แล้วก็มีวิ่งด้านหลังตัวหนึ่งตรงนี้ มีนั่นศพเปล่าวะนะ
ไหนวะ โอ้นั่นมันวิ่งอยู่นู่น 700นั่น
เหมือนศพอ่ะ ใช่ใช่ใช่700แล้วก็ตรงนี้เหมือนมีศพอยู่มั้งใช่ป่าวไม่รู้
ที่มีตะโขบไกลแต่แค่คูณสี่
เนี่ยวิ่งวิ่งไปแล้วอะมันวิ่งออกแล้วเนี่ย
เออตรงนั้นคือศพโล่งๆ นั่นน่ะมันวิ่งออกอะเห็นปะ
วิ่งออกแล้ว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  เอาไงวิ่งไปดักมันเปล่า
เอาอ่ะเดี๋ยวพี่ดูให้ มันวิ่งไป W เอามันเอามันเอามัน
เอ้มันมีสไนด์นี่ดิ
นั่นดิ
จะโดนสอยไหมวะเนี่ย เอามันวิ่งกลับอ่ะ
อะ
เนี่ยมันอยู่เนี่ย เล็งอยู่เนี่ย สองตัว
หนึ่งไหน
ตรงนี้เลย เฮ้ยเฮียไม่เห็น
เห็นปาล์มเหรอ
มันเห็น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 
ปาล์มอยู่โล่งอะ
เห็นผมว่ามันเห็นผม
เข้านี่ดีกว่า
ใช่
เข้าแคมป์เข้าแคมป์ เข้าเต็นท์นี่ดีกว่า
แต่ให้ซูมไปแม่งก็ซูมมาด้วย
เล่นระยะประชิดดีกว่า โล่งเกินไง
อื้อหือ
ยิงใครวะน่ะ
ยิงผม อ้าว ไม่ใช่เหรอ ส่วนตกฝั่งเนี้ย ไม่โดนอะไรอ่ะเดินรถอะ
อ๋อพี่ตก บ้าน
ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตรงนี้เลยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อ้าวเชี่ยเอาเหี้ยมาติดอะไรอะ
อืม
พี่ได้ยินมันยิงละ อยู่หน้าพี่ตัว อุ้ยหลับเลย เฮีย ปืนโคตรถีบเลยปาม เฮีย
ใช่พี่ชิบหายละ
เห็นตรงพี่ตายปะมันกำลังวิ่งมาชาร์จ หลังจากที่ผมตายนะครับผมก็เลยตัดสินใจให้ทีมถอยกันครับแล้วก็ย้ายกันมาฟาร์มอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าคนมันเยอะมากครับมันทำให้เราฟาร์มไม่ได้
โอ้ผีเกิด
ใช่ผีเกิด
ผมเอาของไปวางไว้ในพุ่มอยู่ มีผีไปหาคุณ Phayathon ตัวหนึ่ง
แค่เสียงก็ไกลอยู่นะเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยผีวิ่งเข้าในตึกอ่ะ
หึ
เมื่อกี้มันมีผีวิ่งเข้าตึก ในตึกหน้าพี่เลยอะ
ออกมาหาผม
ผมโดนผีตีหรือผมตีผีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ป่าวะ
แหลก
อ๋อ
ตายละ จังหวะที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ทิ้งของฟาร์มไว้ที่จุดที่ไกลออกไปนะครับซ่อนไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราขยับไปฟาร์มอีกที่ถ้าเราตกเราก็ยังมีของที่เราฟาร์มไว้อยู่นะครับแต่ถ้าเราเอามาด้วยเราก็จะตกหมดนะครับ ไกลมากอยู่ลงใต้ไปอีก ในจังหวะที่กำลังวิ่งไปที่จุดฟาร์มนะครับก็มีการยิงกันเกิดขึ้นครับพวกเราเลยวิ่งเข้าโถมเข้าไปนะเผื่อจะได้ของนะครับถ้าเขาฟาร์มไปแล้วนี่เราได้ของเยอะแน่นอนครับ
อืม
หน้าเราเนี่ย
ซีเอสว่า
เฮ้ยตรงนี้ก็มีฟาร์ม เอาตรงนี้ดีกว่า
ตรงไหน
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกอยู่ข้างนอก ไม่
ผมได้ยินขวาใกล้
เล่นวงนอกไว้นี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ย นั่นแหละขวาใกล้นี่แหละ ไม่หมายถึงว่าเล่นวงนอกท่อไปเนี่ย เฮ้ยทำไมกูวับ
อ๋อ
วับปะ
ไม่ผมเห็นคุณ Phayathon หายอ๋อทำไมไปอยู่ตรงนู้น
เออไป
จะไม่ฝากหน่อย
เอาให้กูพายมา
มีซอมบี้ด้านหน้า
เอ้ามีข้างหลังมา
ไปหลังพี่หลัง เชี่ยมันนอนอยู่พี่
ผมตายแล้วมันมีข้างหลังอ่ะหันซ้ายไปปุ๊บแม่งเรียบร้อย
ผมตาย มันนอนอยู่ตรงที่พี่พีมาตอนแรกอ่ะ
เอา
พี่ตายปะ
ตายพี่แหลกอะ What
เฮียผมหันไปแม่งนอนอยู่ด้านหลังอ่ะ
คือผมเห็นหันไปอ่ะตอนแรกอะอยู่ข้างๆคุณ Phayathon แล้วคุณพยา
นั่นแหละฮะอยู่ก็ค้างแล้วก็แหลกแล้วก็ตายนะครับงงมากครับผมก็ยืนยิงใส่เขาเขาไม่ตายนะครับแต่ผมตายแทน
มันมีแม็กกระสุน7ป่ะพี่พีเมื่อกี้
ไม่มีเลยมีแต่กระสุน อันนี้ปะมันมีแต่กระสุนอย่างเงี้ย
เลยเราเลยมาแล้วปาล์มเราตายทางซ้ายเนี่ย
มาศพผมอยู่ตรงเนี้ยหน้าผมเลยเนี่ย
ใช่
แชมเบอร์เอาแล้วกันมาดิ เฮ้ยมันใส่แชมเบอร์ไม่ได้เหรอ
ได้กด R ค้างดิ
ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะพี่
เอา
มันแชมเบอร์ไม่ได้ด้วยโอ๊ย โอ้
ใส่แม็กดิ ก็ถอดแม็กมาใส่ดิ
แม็ก ไม่แม็ก ให้ผมตายตรงเนี้ย ไปดมศพแล้วกัน ไม่กดแท็บไม่ได้ เป็นไรอ่ะ
ไม่เห็นศพปาล์มนะ
กดเปิดกล่องไม่ได้
มีเหรอตรงเนี้ย
ไม่พี่ผมเปิดของไม่ได้เลยว่ะ
มันไม่มีนะตรงเนี้ยของพี่ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย
ทำไมวะ
อันนี้ศพใครวะเนี่ย ศพพี่
เนี่ยตัวผมนอนอยู่เนี่ยนอนดิ้นอยู่
ศพพี่ยังอยู่อ่ะ
ลองไปดูของผม
ไอยพี่ผมกดแท็บไม่ได้ไอ้เหี้ย อันนี้มันแหลกแหลกเกิน just พี่แปลว่าอะไรอ่ะ
หืม
เอ้ย
ไอ้วัฟเฟิลบ๊อบอะ ค้างปะเหมือนแหลกอะ
ฮะ ไม่รู้
พี่แหลกไหม
อ่า
แหลกแหลก
ผมเอาของตัวเองได้อยู่
เออผมเปลี่ยนลูกเอ้ยผมเอาของตัวเองมาละ
แต่มันนำแบบมันเอาปืนไปแล้ว
ผมมีปืนพร้อมมีปืนให้เล่นแค่กระบอกเดียว
พี่มีอยู่
ของผมหายไปแล้วเหลือแต่แม็ก
ของผมก็หายเหลือแต่ AW AW
นี่ไงปืน อะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่คน เฮ้ย
อ้าว อีกคนก็กินข้าวนะครับ อีกคนก็ไม่มีปืนครับ ส่วนผมก็หิวของนะครับ เรียบร้อยครับ ตายคู่ หลังจากนี้ผมก็กลับไปเก็บของที่ฟาร์มทิ้งไว้นะครับ ก็เลี่ยงออกจากจุดปะทะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เหลืออะไรให้เอากลับ
กล่องคอนี่น่าจะหนาสุดแล้วปะ
ไม่มีขายนะเกาะคอ
เกาะคอนี่ผมว่าเกาะคอนี่น่าดีสุดละ
ไม่มีเกาะ
แต่ว่าใส่แต่ว่ามันใส่ของไม่ได้แค่นั้นนะ
แต่
โอเค
ไปเจอคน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 
สเปซ
ตาย อ้าว
This is me
อ้าวไม่มีชื่อ เอ้า
<laughs>
ไอ้ปลาไม่มีชื่อบนหัว
อ้าวเพิ่ง เกาะเกาะผมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้
นะครับจังหวะที่ผมเปลี่ยนโหมดยิงนะครับเผลอไปโดนปุ่ม ปิดชื่อนะครับเลยทำให้มองไม่เห็นชื่อเพื่อนนะครับก็กดน้องเขาไปหมดแม็กเลยครับเรียบร้อยครับของผัก
สเปซ
ตาย อ้าว โอ้ยเหี้ยเลี้ยงมา3ตัวเลยวะ เลือดไหลแก้ว เหี้ยสไนลูกหมด เรียบร้อย
คุณปาล์มครับ ช่วยถือของหน่อยครับ
ถืออะไรล่ะครับเตรียมตัว
หลุดละ
ถือกระเป๋าไม่ได้แล้วเหรอครับ
เดี๋ยวว่า
ถือสองใบครับน้อง
หลุดแล้วหลุดแล้ว พี่ว่าไปสร้างบ้านใหม่ดีกว่าวะ
ตั้งไหนอะ ผมว่าลงนาน่าอยู่พี่
ฮะ
ลงนาที่มันมีประตูออกสองประตูอะ
มันจะเห็นง่ายเลย
บ้านไกลไปปะไป ไม่ค่อยได้ไปละ
เราวิ่งไงแต่ถ้าเรามีรถเรามีเครื่องบินก็ง่าย
รอ ต้องมีคอนเทนต์ไปนอนดักไอฟิลเลย
ส่วนใหญ่มัน
มันต้องยิงคนบ้าง
ก็ขับฮอมาเห็นปะ ขับฮอมา save
อืม
ขับฮอมา save แล้วก็มา airfield ใช่ไหม
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราก็นอนนอนดักดูว่าจุดไหนมันฟาร์มเยอะๆฟาร์มบ่อย
เดี๋ยวกูจะมาหวดต่อ กลับก่อน รอ
นี่กลับไปขายแล้วมาหวดต่อด้วยเหรอ
ใช่ หลังจากที่คุยกันแล้วว่าบ้านมันไกลไปนะครับเลยก็เลยตัดสินใจที่สร้างบ้านใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อเก็บของใกล้ๆนะครับระยะไม่เกิน 2-3 โลนะครับกำลังดีนะ
กดปิดกดปิด อันนึงทำมาม่าก่อนอยากกินมาม่า
หืม
ทำมาม่าแป๊บ
หืม
ทำมาม่า
หืมหยอกหยอกหยอก
อะไรกันดื้อ last for
ครับก็ในระหว่างที่ทำบ้านนะครับก็มีการยิงกันในเมืองอีกแล้วครับคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนบ้านของเรานี่เองนะครับที่ไปยิงคนที่น่าจะผ่านมา ทำไมตรงนี้ไม่มาต้องสร้างตรงนี้วะกูโคตรสวย
โอ้ยเหี้ยโอ้ โอ้โอ้
เรียบร้อย
มันเป็นอะไรกันเมืองนี้
มันเกิดไง แม่งจอดฮออยู่ไหนวะ ไอคนยิงอะอยู่ใกล้เลย แต่ไอคนตายไม่รู้อยู่ไหน กูคิดว่ากูโดนนะเมื่อกี้ บอกเลยกูร้อง ขอดูคลิปด้วยครับ มีคลิปตอนไข่มาครับ
เดี๋ยว
<laughs> อ๋อไม่ใช่อะ มันมีบ้าน
นี่ให้มันสร้างบ้านพี่
อยู่ไง
ที่ผมเลย
มาร์ค
ตรงแบบตรงชื่อผมเป๊ะเลยอะมันวางหมูปิ้นไว้เนี่ยมันตัวมันหายไปไหนไม่รู้มันตัดไม้ไว้ด้วย ตัดต้นไม้มีไม้วางอยู่แล้วก็มีบุกปิ้นตรงประตู
ไม่เสียงเกมกูเบายังวะ สมัยกูโคตรยาว
เว้นผมลุกไปเอามาม่าตอนเดียวป่ะ
ได้ พี่อยู่ข้างนอก ไม่วิ่งไปไหนมันวะ
ผมว่ามันน่าวิ่งไปหาของทำบ้านแหละหาน่าจะหาขวานไม่ก็ค้อนหรืออะไรสักอย่างพวก
พี่ว่ามัน
เอ้ามันหายไปไหน
วิ่งลงใต้ไปอะ ไปฟาร์มเปล่าวะ
วิ่งหานเปล่าหรือว่าอะไร
เนี่ยซอมบี้เจอแล้ว
เจอมันเหรอ
มากู้ศพ ตาย
สวย ตรงไหน
ไอ้เหี้ยมันตายเหรอ
ไม่น่าใช่ปะ มันมีปืนอ่ะอันนั้นมีปืนไหม
ไม่มีปืน
แต่ยังมีปืน เฮ้ยเฮ้ยหน้าผมหน้าผมหน้าผมดิ อ้าวเฮียอ๋อไม่ใช่ซอมบี้วิ่งมาหา กระสุนเสียง
วิ่งหาใครอะ ไม่ใช่
เฮ้ย
พี่โดนยิง ไอ้สัสนะครับวิ่งเข้าไปตรง4 สุ่ม 5โดนดักยิงครับเรียบร้อยเลยในจังหวะที่เขาเผลอนะครับน้องในตี้ก็ได้ไปนั่งแคมป์ที่หน้าบ้านเขาเขาก็ได้ขับรถกลับมาบ้านพอดีก็เลยได้ยิงเขาตายคารถแล้วก็ขโมยรถเข้ามานะครับ
เหมือนได้ยินเสียงปืนเลยอะพี่
ฮอตกฮอตก เสียงฮอตก airdrop
พี่เราควรเอารถมันออกจากบ้านเรานะพี่เดี๋ยวมันเลอะ
ก็เดี๋ยวไป safe zone กันแล้วก็ขายทิ้งแล้วก็วิ่งกลับ
เดี๋ยวมันแค้นอ่ะ ยังไงนะพี่
ไป safe zone แล้วก็ขายทิ้งแล้วก็เดี๋ยวพี่วิ่งกลับมา จะเอาอะไรขายอ่ะ
อะ
จะเอาอะไรไปขายไหม
พี่จะขายเหรอ
จะเอาอะไรไปขายไหม
ปืนจะขายเหรอ
ไม่มึงจะเอาอะไรไปขายไหม
ไม่มีนะ
ในบ้านนะ
ไม่มีไม่มีเอ้ยมีเต็มเลย
ไปเข้าไปด้วยกัน รออยู่ มันเกิดลาโลปาติโน่นู่น มันเกิดตรงนี้ไม่ได้
เฮ้ยตะเพชร มันยิงปะ มันยิงตะเพชรปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาของ อยู่ข้างๆเลยว่ะตะเพชร ชิบหายละ
อืม
มันยิงอยู่ข้างหูเลยเนี่ย
ไม่ มันยิงอยู่ในเมืองแล้ว น่าจะหอตก ไปดีกว่า
อ๋อมันตกเหรอ
มันมี airdrop เขาเรียกว่าหอตก ไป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 เร็ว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  ทำเวลา
ขับยากจริง ล้อมันไม่คืนให้มันต้องคืนล้อเอง มันยิงปะ
ยิงเรายิงเรา
มันยิงเราเหรอ
ใช่ ปั๊ม
ผมไม่อยากตาย
รถติด
ตะเพชรผมยังไม่อยากตาย <laughs>
อุ้ย
อุ้ย
เรียบร้อย เข้าหัวมันมาไว
เฮดช็อต
ครับก็เหตุการณ์ต่อจากนี้ผมก็เสียทั้งบ้านเสียทั้งรถของที่ฟาร์มมานะครับก็ต้องไปหาบ้านอยู่กันใหม่ครับก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับแล้วเจอกันครับใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ